เงียบดิ เงียบชี้เลยครับวันนี้ ครับเนี่ยเงียบโอ้มาแล้วกินแล้ว พอตอนมามันกินเลยผมหนาเงียบอยู่ตั้งนานแล้วนี่ สวัสดีครับ บ่าย 3 โมงครับ ผมพาขึ้นกระชังอีกครั้งครับวันนี้ครับ ในคลิปที่แล้วเราพลาดไปนะครับ ก็เจ็บใจอยู่ไม่กี่วันหายแล้วครับ วันนี้มาใหม่ครับ เอาเหยื่อกุ้งกับปลาตาจงมานะครับ วันนี้มากับน้องเชษครับ ลองดูครับ วันนี้น้ำเยอะแล้วก็น้ำไม่ขุ่นเราจะได้ปลาอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน ไปเป็นปลาแกงเราบ้างครับ ขึ้นกระชังอีกเที่ยวครับวันนี้ลองดูครับ กินเนี่ย กิน ถ้ายังก็คือกิน คือถ้ายังงั้นกินแหนน้ำมันเนี้ย ถ้าปลาลูกปลามองยังงั้นกินแหนว่าน้ำแบบนี้ สักประมาณเกือบครึ่งคลอง นี่ <coughs> แต่โรมันนั้นเพราะว่าน่าจะกินนะนับผลถึงนะ น้ำมันไหลนะ แต่มันไม่กิน <laughs> แต่มันไม่กินไม่รู้
มันไม่กินเรานี่
เงียบมากครับ เดี๋ยวลองย้ายที่ไปตกเบ็ดเล็กดูครับ มันเงียบเหลือเกิน
ย้ายไปทั่วหมดแล้วครับ
เหยื่อจริงไม่กินนะ สวัสดีครับ
ตามมาเลยตามมาเลย FC
อ๋อขอบคุณมากครับผมเงียบดิ เงียบชี้เลยครับวันนี้
เนี่ยตัวนี้ตกใจพี่
ครับเนี่ยเงียบโอ้มาแล้วกินแล้ว พอตอนมามันกินเลยผมหนาเงียบอยู่ตั้งนานแล้วนี่
อ่อนมาเกี่ยวนุกๆครับพี่
ครับเนี่ยพอตอนมาปลากินแต่เดี๋ยวผมหนาเงียบอยู่เป็น
ผมมาปากกินเลยเนี่ย
นั่นโชว์ดีนี่
ผมเลยใน YouTube จะเรื่องผมเลยตามมาเลยตัวจริงบ้าง
ครับเอารถ สวิง รถสวิง เฮ้ย
เนี่ยตัดผลไม่มาด้วย
ผู้ผลไม่ได้มาครับวันนี้นั่นแหละพอตอนมาปลากินเลย
มงเหรอ
ปลามง
นี่ผมนี่ตกตรงไหนได้นี่แต่นี่
เดี๋ยวผมบอกจุดได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวอยู่เยอะเลยจี นี่ระวังเยียบเชือกก็ได้หรอก ผมนั่งอยู่3 ชั่วโมงปลาไม่กินครับ FC มาหาปลากินเลยครับเห็นไหมครับกระมงไซส์สวยเลยครับ นี่ครับปลากระมง ไซส์สวยเลย นี่ครับไซส์สวยเลยครับเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับ มาไปแล้ว นั่งอยู่3 ชั่วโมงครับปลาไม่กินครับ FC จากภูเก็ตแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับต้องขอบคุณ FC ครับปลากินเลยครับตัวแรกครับนี่ครับ ปลากระพงเอ้ยปลากระมงครับผมไซส์สวยเลยครับ คลิปนี้ต้องตั้งชื่อว่า FC มาปลากินแล้วครับมาครับตกต่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตกครับวันนี้ผมเอาคัน เหลืองกับคันแอตแทกเกอร์มาลองจะตกกระชังโกจวนตรงนี้ดูครับแต่ว่าฝนตกครับตอนแรกตั้งใจจะไม่นั่งตรงนั้นนะครับฝนตกไปไม่ได้ครับเดี๋ยวจะนั่งตกตรงนี้นะครับจะเห็นแต่ปลายคันนะครับอาจจะไม่สวยหน่อยครับลองดูครับเดี๋ยวรอฝนแรงไม่แน่ใจว่าจะแรงตอนไหนมาตกลองดูครับใช้เหยื่อกุ้งกับปลาทูแขกนะครับ ลองเกี่ยวคันแอตแทกเกอร์ดูครับ มีปลามาโฉบเหยื่อครับไม่รู้ปลาอะไรครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ มีปลาพุ่งมาโฉบเหยื่อเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาคันใหญ่ยั่วดูนะครับ มีปลาพุ่งมาโฉบเหยื่อเราครับเมื่อกี้ เป็นปลากระมงใหญ่ครับพุ่งมาโฉบเหยื่อครับเมื่อกี้ โอ้ยครับหลุดพอดีโอ้โห เรียบร้อยครับกระมงใหญ่ครับ กินเบ็ดเบอร์4นะครับหลุดพอดีครับตัวข้าวสวิงครับนี่ครับไซส์สวยเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับผมคันใหญ่ไม่กินนะครับมากินคันเล็กครับเบ็ดเบอร์4นะครับนี่ครับไซส์สวยเลยครับเรียบร้อยครับผม6 โมงกว่าแล้วครับกลับแล้วครับวันนี้ครับหนาวแล้วครับเปียกทั้งตัวเลยครับก็ได้ปลากระมงไปตัวหนึ่งครับแล้วก็ตัวเล็กอีกตัวนะครับ นี่ก็ลงเหยื่อทิ้งไว้ครับแต่ว่าผมคง ไม่รอนานแล้วครับก็ขอปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวมันมืดครับเพราะฝนตั้งเค้ามาอีกแล้วครับไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ